เอเสเคียลบทที่ 15 เรื่องเถาองุ่นแห่งเยรูซาเล็มที่ไร้ประโยชน์ มีคำอุปมา3เรื่องจากนี้ไป อันนี้เป็นเรื่องแรกคำอุปมาเหล่านี้เน้นย้ำเพื่อจะเตือนผู้ที่ถูกเนรเทศไปที่บาบิโลนนั้น บอกว่าอย่ามองโลกในแง่ดีเกินไป ที่คิดว่าอีกไม่นาน เดี๋ยวพวกเราก็จะได้กลับบ้านเกิดเมืองนอนของเราแล้วนะ <laughs> มันไม่เป็นอย่างนั้น เอเสเคียลบทที่ 15 ข้อที่ 1 พระวจนะของพระยาเวห์มาถึงข้าพเจ้าอีก บุตรมนุษย์เอ๋ยไม้ของต้นองุ่นดีกว่าไม้อื่นทั้งหมดอย่างไร คือกิ่งองุ่นซึ่งอยู่ในหมู่ต้นไม้ในป่า เขาได้นำไม้จากต้นองุ่นมาใช้งานอะไรได้หรือ คนเอาไม้จากมันมาทำขอสำหรับแขวนภาชนะหรือแล้วก็บลาบลาต่อมา พระเจ้าเปรียบเทียบคนอิสราเอลเหมือนดังไม้ของต้นองุ่นไม้องุ่น ซึ่งไม่มีประโยชน์ไม่มีค่าอะไรเลย มีประโยชน์ที่สุดเมื่อมันออกผล แต่ถ้ามันไม่มีผลนะ มันไม่มีค่าอะไรเลย เอามาทำฟืนก็ไม่ได้ เอามาทำอะไรก็ไม่ได้สักอย่างหนึ่งเอามาทำชิ้นงานก็ไม่ได้ เพราะมันอยู่ไม่นานมันก็กรอบมันก็พังใช่ไหมจะมาทำโต๊ะทำเก้าอี้ทำ อะไรไม่ได้สักอย่างหนึ่งขนาดเอามาทำฟืนเนี่ย มันก็ยังไม่ดีเท่ากับไม้อื่นเลย คือถ้าเราไปเอาไม้ยืนต้นต่างๆเนี่ยเอามาทำฟืนใช่ไหมทำบาร์บีคิวตอนปีใหม่อะไรมันยังเผาได้นานหน่อย แต่ถ้าเราเอาเถาองุ่นเนี่ยเอาไปเผานะไอเรามาบาร์บีคิวกันเผาวุบอะไรวะนาทีเดียวมันเผาหมดแล้ว <laughs> มันก็เลยไม่สามารถเป็นถ่านได้ โอ้ช่างไร้ค่าจริงๆไม่มีประโยชน์อะไรเลย แล้วก็คนอิสราเอลในเยรูซาเล็มเนี่ยจะเป็นเหมือนกับไม้องุ่นที่ถูกเผาไหม้ไป ไม่มีประโยชน์อีกต่อไป ก็คือ ไม้องุ่นนะไม้องุ่น ตอนเจ้าปกติออกมาเมื่อเด็ดออกจากต้นแล้วเนี่ย เจ้าไม่มีประโยชน์ ยิ่งกว่านั้นสักเท่าใดถ้าเจ้าถูกเผาแล้ว เจ้ายิ่งไม่มีประโยชน์เอาไปใช้ทำอะไรไม่ได้เลย และคนอิสราเอลในเยรูซาเล็มจะเป็นอย่างนั้นเหมือนไม้องุ่นที่ถูกเผา ต่อให้พวกเขาหนีออกจากไฟ ไฟก็จะตามไปเผาผลาญพวกเขาอยู่ดี ในบทนี้ชี้ว่าไม้ของต้นองุ่นไม่เหมาะสมในการทำสิ่งใด ๆ เลย เพราะว่ามันอ่อนแอเกินไป มันคดงอ มันไม่สามารถทนได้ทน ต่อไฟหรือต่ออะไรได้เป็นเวลานานทำไม้แขวนเสื้อก็ยังทำไม่ได้เลย เพราะว่ามันจะหักป๊อกนะทำได้อย่างเดียวคือทำองุ่น ดังนั้นถ้าไม้องุ่นอย่างอิสราเอลไม่ออกผลองุ่นไม่ออกผลที่ดีแล้วใช่ไหม ไร้ค่าไม่มีประโยชน์อีกต่อไป ช่างมีค่าน้อยเหลือเกิน แล้วก็ ยิ่งถ้าถูกเผาไฟโดยการพิพากษาของพระเจ้าแล้ว ก็ยิ่งไร้ค่ายิ่งกว่านั้นอีก ในพระคัมภีร์เราพบการอ้างอิงถึงเถาองุ่นหลายต่อหลายครั้ง ทั้งใน พระคัมภีร์เดิมแล้วก็พระคัมภีร์ใหม่พระคัมภีร์ใหม่ยอห์นบทที่15ใช่ไหมเราเป็นเถาองุ่นก็เป็นต้นไม้ที่พบเห็นได้ทั่วๆไปเพราะว่านิยมปลูกกันเพราะเอานำมาทำไวน์ทำเหล้าองุ่น ก็เลยพบกันเยอะดังนั้นก็เลยถูกอ้างอิงอยู่บ่อยๆพวงองุ่นได้ถูกประดับเป็นสัญลักษณ์ประจำชาติอิสราเอลในวิหารที่กษัตริย์เฮโรดซ่อมแซมขึ้นมากษัตริย์เฮโรดมหาราชเนาะก็คือ วิหารเนี่ยวิหารแรกถูกสร้างโดยโซโลมอนแล้วก็ถูกเนบูคัดเนสซาร์ทำลายไป ในปี 586 ก่อนคริสต์ศักราช ต่อมาหลังจากที่กษัตริย์ไซรัสแห่งเปอร์เซียปล่อยเซรุบาเบลและคนอิสราเอลกลับมาก็สร้างพระวิหารหลังที่2ขึ้นมาแต่สร้างขึ้นมาเนี่ยเนื่องจากเป็นคนที่กลับมาจากการเป็นเชลยจนๆใช่ไหมก็เลยไม่สามารถสร้างอลังการได้แต่ว่านี่เป็นวิหารหลังที่2ในสมัยต่อมาก่อนที่พระเยซูจะเสด็จมาบังเกิดเนี่ยกษัตริย์เฮโรดมหาราชซึ่งไม่ใช่คนยิวนะเป็นคนเอโดมซึ่งโรมเนี่ยตอนนั้นมาถึงยุคโรมแล้วโรมส่งมาปกครองคนอิสราเอล ในปาเลสไตน์ เพราะว่าโรมกว้างใหญ่ไพศาลมากใช่ไหมเขาก็เลยตั้งหัวหน้าตั้งเจ้าเมืองเจ้าตั้งกษัตริย์ดูแลเป็นโซนโซนปาเลสไตน์เนี่ยเฮโรดมหาราชปกครองแต่เฮโรดก็รู้ดีว่าไอ้พวกคนยิวเนี่ยมันเกลียดเอโดมมากมันจะปกครองมันยังไงดีว่าจะเอาใจมันยังไงดีอะไรที่มันชอบที่สุดอ๋อมันชอบพระวิหารดังนั้นเฮโรดมหาราชก็เลย renovate พระวิหารนะปรับปรุงเสริมแต่งพระวิหารให้สวยงามก็เลยเป็นที่พอใจของคนยิวทำให้เขาปกครองได้ง่ายขึ้นเฮโรดมหาราชเนี่ยคนที่สั่งฆ่าพระกุมารเยซูนี่แหละนะพระวิหารหลังที่ 2.5 เนี่ยยังไม่ใช่หลังที่3นะหลังที่2ปรับปรุงเนี่ยก็จะมีรูปเถาองุ่น เป็นสัญลักษณ์ของความ อุดมสมบูรณ์ของการอวยพรซึ่งมาจากพระเจ้าแสดงว่าองุ่นเนี่ยมันจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อมันเกิดผลมันถึงจะเป็นความอุดมสมบูรณ์หากไม่เป็นเช่นนั้นแล้วก็ไม่มีค่าอะไรเลยที่อธิบายพระวิหารหลังที่1 2 แล้วก็ 2.5 เนี่ยเพราะว่าในเอเสเคียลตอนท้ายจะพูดถึงเรื่องหนึ่งชัดเจนที่สุดในพระคัมภีร์ก็ว่าได้วิหารหลังที่3ข้อที่7เนี่ยพระเจ้าบอกว่าเรามุ่งหน้าต่อสู้เขาทั้งหลายแม้นพวกเขาจะหนีออกจากไฟไฟก็ยังจะเผาผลาญพวกเขาเถาองุ่นที่ไร้ค่ากำลังจะถูกเผา ให้กลายเป็นไร้ค่ายิ่งกว่าเอาไว้ทิ้งอย่างเดียวแต่เนื่องจากพระเจ้าจะต่อสู้กับเถาองุ่นนี้ดังนั้นจะไม่มีเถาองุ่นที่หนีรอดไปได้เลยจะต้องถูกเผาทำลายเสียสิ้นยกเว้นเหลือนิดเดียวที่พระเจ้าจงใจเหลือเอาไว้เพื่อจะทำบางสิ่งบางอย่างเท่านั้นเองแล้วเหตุการณ์เผานี้ก็เกิดขึ้นจริงๆใน 586 ก่อนคริสตศักราชเมื่อเนบูคัดเนสซาร์ส่งให้เนบูซะระดานผู้บัญชาการทหารบุกเข้ามาทำลายกรุงเยรูซาเล็มแล้วเผาเมืองให้สิ้นซากรวมทั้งพระวิหารทำลายพระวิหารเสียสิ้นตัวโดนเผาทั้งหมดก็เป็นจริงตามคำพยากรณ์นี้พระเจ้าทำให้แผ่นดินยูดาห์รกร้างเราจะทำให้แผ่นดินนั้นล้างเปล่าเราทิ้งให้แผ่นดินนั้นทิ้งร้างเพราะว่าเขาประพฤติไม่ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าในบทนี้แม้มันจะสั้นๆแต่มีเนื้อหาในฝ่ายวิญญาณที่สำคัญมากก็คือว่าแสดงว่าพระเจ้าปรารถนาให้เราผู้เป็นเถาองุ่นเนี่ยเป็นองุ่นของพระเจ้าเนี่ยเป็นต้นไม้ของพระเจ้าเนี่ยเกิดผลถ้าไม่เกิดผลก็ช่างไร้ค่าแต่เกิดผล ในมุมฝ่ายวิญญาณไม่ใช่รับใช้ได้เยอะตั้งคริสตจักรใหญ่โตนำคนรับเชื่อมากๆอันนั้นไม่ใช่การเกิดผลในมุมฝ่ายวิญญาณแม้มันดูฝ่ายวิญญาณก็ตามแต่เกิดผลในที่นี้หมายถึงผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ใน กาลาเทียบทที่5ข้อที่22 23ถ้า christian ได้ชื่อว่าเป็น christian เป็นไม้ของต้นองุ่นแต่ว่าไม่มีผลของพระวิญญาณในชีวิตเลย เป็น christian ปลอมและเป็น christian ไร้ค่ามีเอาไว้เผาถูกเผาไฟเท่านั้นเองก็คือจะมีหลายคนที่เรียกพระองค์ว่า พระองค์เจ้าข้าพระองค์เจ้าข้าแต่สุดท้ายต้องถูกเอาไปเผาไม่ได้หมายความว่าเราต้องเป็นคนดีเป็น christian ต้องเป็นคนดีไม่ใช่ผมพูดในหลายที่บอกว่าเป็น christian เนี่ยไม่ต้องเป็นคนดีนะครับเป็นแค่คนดีขึ้นก็พอ ก็คืออาจจะเป็นคนชั่วเนี่ยแต่ชั่วน้อยลงกว่าเมื่อวานนิดนึงโดยการเปลี่ยนแปลงของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะเพราะว่าพอเรามีพระวิญญาณผลแห่งพระวิญญาณจะปรากฏผลพระวิญญาณจะทำให้เราอยากจะละทิ้งบาปเลิกทางที่ไม่ดีแต่หลังจากเราเลิกทางที่ไม่ดีไป20อย่างแล้วพอมาเทียบกับยุทธก็ยังเทียบไม่ได้เลยชีวิตของเขาช่างสูงส่งก็ไม่ได้หมายความว่าเราไม่เติบโตฝ่ายวิญญาณใช่ไหมพอดียุทธเขาเกิดมาดีตั้งแต่เกิดอยู่แล้วเขาเลย พอพัฒนา20อย่างเขาเลยไปไกลกว่าเราเยอะแต่พอเราพัฒนา20อย่างเนี่ยมันก็เลยยังต่ำต้อยอยู่ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยเพียงแค่เราเปลี่ยนแปลงแสดงว่าเรามีผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์เปลี่ยนแปลงในทิศทาง9อย่างเนี่ยเนาะมีความรักมีความปลาบปลื้มใจมีอะไรเงี้ยซึ่งง่ายๆนะคนที่มีความรักต่อผู้อื่นเนี่ยจะไม่ประกาศข่าวประเสริฐเหรอไม่เขาต้องประกาศแน่นอนเขาคงอยากจะประกาศใช่ไหม เขาคนที่รู้จักบังคับตนเนี่ยเขาจะไม่ใช้เวลาที่อธิษฐานแสวงหาพระเจ้าเหรอเขาจะปล่อยเนื้อปล่อยตัวไปตามกิเลสตัณหาไม่ใช่อย่างนั้นแน่นอนอย่างเงี้ยคือ ดังนั้นการเกิดผลจึงไม่ใช่การรับใช้การทำอะไรเลยนะคือการมีผลพระวิญญาณ9อย่างแล้วโดยการมีผลพระวิญญาณ9อย่างเนี่ยคนที่มีเนี่ยไม่รับใช้เป็นไปไม่ได้แล้วการรับใช้ด้วยความรักด้วยความอ่อนสุภาพด้วยการรู้จักบังคับตนด้วยแล้วมันไม่เจริญก้าวหน้าได้เป็นไปไม่ได้อีกใช่ไหมแต่พอดีถ้าสลับกันแล้วมันคนละเรื่องเลยไง บางคนคิดว่าโอ้เป็น christian เนี่ยต้องเกิดผลพระคัมภีร์บอกให้เกิดผลดังนั้นก็ต้องทำโบสถ์ให้มันดีๆต้องประกาศเยอะๆต้องอ่านพระคัมภีร์มากๆต้องอะไรแล้วแต่ไม่ใช่ไอ้นั่นมันเป็นปลายทางปลายเหตุน้ำเนี่ยสีส้ม น้ำนี้สีใส ถ้าผมเอาสีส้มเนี่ยมาทาขวดนี้ให้ทั่วเลยเรามองมาเสร็จปุ๊บน้ำนี้มันจะกลายเป็นสีส้มใช่ไหมแต่ว่าเปิดออกมามันก็ไม่ใช่สีส้มอยู่ดีอ้าวไม่ใช่ส้มนี่หว่าดังนั้นถ้าไม่ว่าเราจะทำปลายทางอย่างไรก็ตามถ้าต้นทางจริงๆอ่ะมันไม่ใช่อ่ะมันก็ไม่ใช่อยู่ดี ดังนั้น สิ่งที่จำเป็นก็คือว่าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้ผลของพระวิญญาณปรากฏไม่งั้นเราจะเป็นเหมือนกับเถาองุ่นที่ไร้ค่าไม่มีประโยชน์ทำไม้แขวนเสื้อทำโต๊ะทำเตียงอะไรก็ไม่ได้เลยเพราะไม่มีประโยชน์เพราะว่าไม่ได้มีหน้าที่ทำอย่างนั้นมีหน้าที่เกิดผลคนอิสราเอลเป็นเหมือนไม้องุ่น จะมีประโยชน์อย่างยิ่งเมื่อเกิดผลที่ดีแต่ถ้าไม่มีผลมัน ไร้ค่าไม่มีประโยชน์อะไรเลยและยิ่งถ้าถูกเผาแล้วธาตุแท้ของมันก็จะไม่เหลืออะไรเลยเผาเสร็จไม่เหลือแก่นไม่เหลืออะไรสูญสิ้นไปทั้งหมดเลยดังนั้นพวกเราทั้งหลายที่เป็น christian ที่ติดสนิทกับพระเจ้าจะมีผลเกิดขึ้นในชีวิตของเราแต่ christian คนใดที่ไม่มีผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในชีวิตเป็นเถาองุ่นที่ไร้ค่าแปลว่าเป็นชีวิตที่ไม่มีพระวิญญาณครอบครองในชีวิตของเขาดังนั้นเขาต้องรีบกลับใจโดยด่วนเนื้อหาในตอนนี้เนี่ยถ้าเราดูภาพใหญ่ๆในบริบทของบทอื่นๆไล่มานะก็คือว่าเอเสเคียลพยายามอธิบายให้คนอิสราเอลในบาบิโลนรู้ว่าอิสราเอลในเยรูซาเล็มสมควรถูกลงโทษแล้วการพิพากษาอย่างหนักหน่วงที่จะมาถึงพวกเขาเนี่ยพระเจ้าทำอย่างสมเหตุสมผลและก็ยุติธรรมแล้วเขาเป็นเถาองุ่นที่ไร้ค่าดังนั้นสมควรแล้วเอาไปเผาไฟด้วยเหตุนี้คุณค่าของเรา จึงไม่ได้อยู่ที่คนอื่นมองว่าเราเป็นคนเช่นไรแต่คุณค่าที่แท้จริงของเราอยู่ที่ชีวิตของเราเกิดผลในฝ่ายวิญญาณมากน้อยเพียงไร